แม่ลงไป นะนอนกับป๊าไปก่อนขออนุญาตตาวาวนะทุกคนไฟไม่สุขใจแม่โอ เอ้ยดูดิ โอ้ยเอาหน่อยสิอันนี้ชุดนี้น่ารักเดี๋ยวแม่สั่งนะแววสีเหลืองมาอีกดีกว่าให้นะแววเย็บเข้าให้ด้วยแบบเนี้ย ไม่มีรุ่นลายนี้มีสีเหลืองกับสีนี้ค่ะ ดูดิโอ้ย อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ตุ๊กตาวะเนี่ย
<laughs> มีชีวิตปะเนี่ย
รู้ปะเนี่ย
มีชีวิตปะเนี่ยหนับนิ่งเลย
ดูดิ เนี่ย
เออเฮ้ย
เฮ้ย
มีชีวิตหรือเปล่า นิ่งเลยเว้ยเฮ้ย
พาเพลิน พาเพลิน
เอาหนมไหม โอ้โหหนมอยู่ไหนวะ เอาหนมไหมหนมอยู่ไหนวะสมองน้อยเนาะ สมองน้อยเอ้ยเยอะแอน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 หัวไปขนมอยู่ตรงนู้นไม่ต้องเลย
ชอบทำมือ
พูดไม่ได้แต่ใช้ภาษากายนะคะทุกคน อ่ะนอนไปนอนไปอย่าแม่ปิดคอมลงไปละ ปลาเขาให้แล้วแม่เห็นอย่ามาทำไม่รู้ไม่ชี้ว่าไม่ได้กินอะไร อย่า เห็นแม่นั่งหันข้างเนี่ยแม่มีตาเหมือนสับปะรดนะพาเพลิน เออ แม่อกว่าปลาเขาร้องทำไมวะอ๋ออีจ่อยมันงับหน้าเขาเหรอ จ่อยงับหน้าปลาเหรอ ว่าปลาเขาร้องอายอายแล้วไม่ร้องเป็นตุ๊ดเลย ปลาเขาคุมผ้าแล้ว
ที่ไหนขึ้นโตดีๆดิ
<laughs>
ขึ้นโตดี
ปลาเขาจะตกเตียงแล้วลูกตกที่นอนแล้วลูกอันน่ะอันน่ะอันน่ะ ปลาเขาตกที่นอนแล้ว เลย ไปนอนกับป๊า เออจะไปไหน จะไปไหน นอนกับป๊าจะไปไหน ไปนอนกับป๊าเลยเอามาทำไม เอามาทำไมแม่ไม่เอาไปนอนกับป๊านู่น เออไปเข้าที่เลย ไปที่ตรงไหน เร็วๆ ไปนอนเลยเอามาคาบทำไมพี่หนูอ่ะคาบพี่หนูทำไมคะ จะไปไหน ไปนอน ไปเทงตึ้งที่อยู่ตรงไหนเอออ่ะไม่นอนล่ะ มาแม่ดับไฟแล้ว เร็วมาคาบไปทำไม มาคาบไปทำไมพี่หนูอ่ะ คาบไปทำไมพี่หนูเนี่ย นอนได้แล้วไป <laughs> คาบเพศหยังเนี่ย คาบเพศหยัง ฮะ นะนอนได้แล้ว ไปเลย <laughs> ไม่นอนแม่ปิดไฟแล้วนะ แม่ปิดไฟนะ โอเคนะ เออ นอนได้แล้วหมดเวลาแล้ว มันจะมา อะไรอีกจะคาบอะไรนักหนา คาบแรกคำแรกเพื่อแลกขนมอ่ะ เออ หมดเวลา โอเค นอนไป เออ <laughs> ไอ้ป้าสาวหัวให้ เออ หัวยุ่งยุ่งเออ นอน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 
สาวหัวอยู่
เออ